ปฏิบัติการจับเสือเวียคราวนี้เสือเวียมันไม่รอดแน่เข้าไปจับมันอย่าให้มันรู้ตัวครับท่านเข้าไปจับมันอย่าให้มันรู้ตัวรู<___<_<_<_<__<_้ตัวรู้ตัวอืมมันน่าจะรู้ตัวแล้วล่ะ าปีที่ผ่านมาขขาตามจับเองมาโดยตลอดไอ้สือเวียวันนี้เองน,นี้ไม่รอดแนนะ่ยอมไม่จับก็โดยดี <c oughs> ไม่เจอกันนานเลยนะท่านสารวัตรนั่นใครอะ่ะ <c oughs> ทำเป็นจำเพื่อนเก่าคนนี้ไม่ได้ข้าเสือเวียโจรที่ท่านตามล่ามาตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมายังไงล่ะทํามาเป็นลืมข้าไม่ได้ลืมเว้ยแต่ว่าหน้าตาแบบเนี้มันคือเสือเวียเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วดีหว่าคิดจะมาหลอกสารวัตรได้หรือวะอคิดว่าสารวัตรโง่ข้าไม่ได้หลอกข้าเสือเวียตัวจริงเสียงจริงว่าแต่ท่านสารวัตรเถอแก่ลงไปเยอะเลยนะใส่ย,ยอเย้อยถากถางแบบนี้ ไอเสือเวียชัดชัดแต่ทำไมห,หน้าไม่เปลี่ยนเลยวะผมว่าเราต้องเรียกกำลังเสริมดีกว่าครับท่านปล่อยให้เป็นหน้าที่ดิฉันเองดีนเอตรงกันร้อยเปอร์เซ็นตเสือเวียตัวจริงเลยค่ะท่านสารวัตรฮะไม่ทำบอทถอกที่ไหนมาแล้วข้าไม่ได้ทำอะไรเลย ออกมาเลยทำไมหน้าเด็กเฮ้ยเฮ้ยเ้ยเใจเย็นก่อนไอ้เสียใจเย็นก่อนตกใจอะไรกันข้าก็แค่กินนี่บูม x t นั๊ยระวังระวังฮึ่มไม่ต้องกลัวกินได้ กินมั่งอนะซื้อที่ไหนหรอซื้อได้ที่ตัวแทน The Icon Group ทั่วประเทศ Boom d n กซ์สินค้าดีมีคุณภาพจากบริษัท The Icon Group